คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เชียงใหม่ครับหอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่มีกิจกรรมที่ชาวเชียงใหม่ตั้งใจกันจัดขึ้นเพื่อที่จะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนำโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีคุณปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กับพสกนิกรชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวรวมแล้วนับแสนคนเข้าร่วมพิธีแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากนั้นยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 90 วินาที แล้วร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัย แล้วรำลึกในพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ต่างๆโดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยในพื้นที่สูงผ่านโครงการหลวงในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาถึง 92 ครั้งด้วยกันครับ
บรรยากาศการจุดเทียนเพื่อแสดงความอาลัยในครั้งนี้ครับพสกนิกรเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการแปลอักษรเป็นสัญลักษณ์อักษรย่อ ภปร.มีข้อความจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยรูปหัวใจแสดงถึงความจงรักภักดีของชาวเชียงใหม่ที่มีต่อพระองค์ท่านครับซึ่งความยาวของการแปลอักษรในครั้งนี้กินเส้นทางตั้งแต่บริเวณหน้าหอคำหลวงจนมาถึงบริเวณลานราชพฤกษ์นะครับกว่า 200 เมตรครับมีประชาชนเข้าร่วมแปลอักษรครั้งนี้ 30,000 คนด้วยกันกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากเป็นการจุดเทียนแสดงความอาลัยและแปลอักษรแล้วยังมีวงออร์เคสตราและนักร้องประสานเสียง ที่ได้รับรางวัลระดับโลกนะครับจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์จากม.พายัพมีนักเรียนจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยและโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยนะครับรวมไปถึงนักเรียนจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยซึ่งทั้งหมดก็เป็นการรวมตัวครั้งแรกของวงดนตรีที่รับรางวัล ระดับโลกมีวงออร์เคสตราวงใหญ่นะครับที่ร่วมกันบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมฉายภาพพระราชกรณียกิจเพื่อแสดงถึงพระอาชีพด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ